ทั้งน้ำการครับเราพบกันในบรรยากาศพิเศษภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานลดจำนวนทีมงานลงมากกว่า 90% เพื่อเว้นระยะห่างนั่นหมายความว่าในส่วนกรรมการก็ขออนุญาตเว้นระยะห่างด้วยนะครับก็เหลือ2ท่านนะครับก็คิดถึงโตอยู่
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวรอจังหวะเหมาะสมเรารวมทีม
จ้าจ้า
full team นะครับ
รวมทีม
ทำไมอะฮะทำไมคนข้างๆดิฉันไม่เป็นโตฮะ
ทีมงานโทรผิดครับจริงๆโทรหาโตแต่เป็น member พี่หอย
เออ
ไม่งั้นนะ
เขาโทรมาบอกพี่โตอย่าลืมเอาเขาเรียกผมโตเลย
เออ ก็เลยเป็นไง
ก็เลยสวมรอยมาวันนี้เลย
วันนี้เราดูแลนะครับขั้นตอนการทำงานภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูงสุด
จ้ะ
ทีมงานทุกคนได้รับการตรวจสวอปว่าไม่มีเชื้อโควิดนะครับแล้วก็ทีมงานมากกว่า
ค่ะ
90% ฉีดวัคซีนแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมมากขึ้นแต่ขอยืนยันว่าเรื่องราวของแรงบันดาลใจเข้มข้นเหมือนเดิมครับ
คนนี้
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือบิณฑ์ อัจฉริยะสมองดิจิทัล ที่มีความสามารถในการจดจำแบบใครดูก็ต้องทึ่ง
โอ้โห
เอาน้องคนนี้เขียนชื่อจริงเลยเหรอครับ
เดี๋ยวมีทั้งชื่อจริงชื่อเล่นเลยเหรอลูก
ถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดสลับที่ครับ
ว้าย
โอ้สลับที่ด้วยเหรอ
เกลียดตรงนี้แหละ
น้องชื่ออะไรครับ
ลีน่าครับ
ลีน่าเปิดครับ
นัทครับ
นัท ใช่ครับ
จีจ้าครับ
จีจ้า
โอ้โห
ถูกต้องครับ
แล้วเป็นไงฮะตอนนี้อาชีพ
ก็ปัจจุบันทำเป็นลักษณะฟรีแลนซ์ครับผมพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็แอปบนมือถือ ครับ
ค่ะแล้วความสามารถของตัวเองเนี่ยได้ไปพัฒนาไปถึงไหนแล้วไอ้เรื่องความจำหรืออะไรต่างๆนานา
ก็ซ้อมให้มันฟิตขึ้นด้วยครับผมครับก็ฟิตขึ้นแล้วก็
ค่ะ
แม่นขึ้นรวดเร็วขึ้นครับ
มี plan ที่จะ
ครับ
ไปแข่งอะไรในอนาคตไหมหลังจากถ้าโควิดหายไปแล้วเนี่ยค่ะ
ตอนนี้จริงๆก็ยังอยากไปแข่งอีกสักครั้งสองครั้งครับผมแต่ว่าโฟกัสตอนนี้ผมมาทำพวกแอปแล้วก็พยายามจะสร้างของที่จะให้คนเข้ามาฝึกฝน เหมือนอยากส่งพลังต่อไปครับผม
ดีจังดีจัง
มันเป็นยังไงฮะช่วยอธิบายหน่อยฮะ
ก็ มีต้อง
อ๋อนั้นไหมคะใช่ไหมอันนี้ไหมชื่อแอปอะไรนะคะ
ใช่ครับใช่ Brain Kiss ครับ
Brain Kiss
อันนี้ก็จะมีหลายโจทย์หลายแบบฝึกหัดให้ลองใช้นะครับอันนี้เป็นของตัวเลข
อ๋อ
ครับตัวเลขก็จะมีหลายอย่างมีเป็นจำเร็วจำมากครับผม
อ๋อ
อันนี้หน้าตาเข้ามาจะมีช่วงให้ทำสมาธิเริ่มต้นนิดนึงครับ
เออ
อ๋อ
มีสมาธิด้วยเหรอ
เออ
เออน่ารักดีเว้ย
แล้วเราสอนวิธีจำให้เขาไหม
มีครับมีครับแต่ว่าอันนี้เป็นใน part ของการฝึกแล้ว ครับผมก็จะมีส่วนที่สอนอยู่เหมือนกันอันนี้ตัวอย่าง สามารถเลือกปรับได้ว่าจะโชว์ตัวเลขประมาณไหนนะครับ อันนี้เมื่อกี้ก็จำจบไปแล้วแล้วก็จะมีตอนตอบครับ
แล้วคิดว่าเกี่ยว target อ่ะมันจะเป็นต้องเด็กไหมหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้หรือ
จริงๆฝึกได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นะครับ
ดีนะเราจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะโอ
<laughs>
้
อันนี้จะเห็นว่ามีสีแดงเป็นตอบผิดสีเขียวตอบถูกแล้วก็จะมีจริงๆจะมีระบบตัดคำตอบที่เป็นการเดาด้วยนะครับ
อืม อ
อ๋อเหรือ
ม
ครับผม
ครับครับ
โอ้โหคิดละเอียดมากเลยอะ
นี่เสร็จสมบูรณ์ยังฮะโทษที
ยังครับยัง
ยังพัฒนาอยู่
พัฒนาอยู่ คาดว่าประมาณอีกเดือนหนึ่งจะปล่อยให้คนใช้อย่างเป็นวงกว้างแต่ว่าโดยปกติพวกนี้เวลาเราพัฒนาแอปมัน
อ่า
จะมีช่วงที่เราปล่อยเป็นเบต้าเล็กๆสำหรับคนกลุ่มเล็กเพื่อทดสอบโหลดที่เข้ามาในระบบเราด้วยครับ
อืมอืม
โอเค
ครับ
ดีอยากโหลดอ่ะ <laughs> อยากก็ไปฝึกสมอง
โหลดเลยแล้วกันเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวโหลด
เออ เดี๋ยวลืมง่ายเหลือเกินเดี๋ยวนี้
ครับ
นะเอาล่ะวันนี้มาเนี่ยนี่พวกเราสะพรึงแล้วนะเพราะคราวที่แล้วว่ายากมากแล้วมารอบนี้ครั้งที่3ต้องยากกว่าเดิมนะแล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ครับ
อยากได้ทุนไปพัฒนาแอปตรงนี้ครับแล้วก็คือมันต้องใช้ เวลาในการพัฒนาแล้วก็มีพวกโครงสร้างพื้นฐานพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆครับผม
อืม
โอเค
อยากจะให้ไปเลย
<laughs> เอาล่ะ
อยากจะได้ใช้
เราอยากดูความสามารถที่เหนือไปอีกของบินวันนี้แล้วนะคะพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับบิน
สวัสดีครับ
ดีใจทุกครั้งที่บินกลับมานะ
ครับ
และวันนี้ผมดีใจเป็นพิเศษเพราะว่าเราพูดกันว่าทำยังไงเนาะความสามารถบินจะส่งต่อได้เขาทำแล้วครับเขา
อืม อืม
ครับ
ทำแอปแล้วเป็นแอปที่เขาพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีประโยชน์มาก
จ้ะ
กับทุกคนโดยเฉพาะเด็กๆเพราะว่าถ้าเด็กเริ่มฝึกตั้งแต่เล็กเนี่ยโอกาสพัฒนาได้สูง
ครับผมเพราะว่าเด็กๆฝึกง่ายด้วยครับผมแต่ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็อย่าเพิ่งไปท้อใจตัวเองว่าอายุเยอะไปแล้วจะไม่ทันนะครับจริงๆฝึกได้ทุกวัยครับผม
ในมุมของบินนี่คือทุกวัยฝึกได้
ทุกวัยครับแล้วก็ผู้สูงอายุอาจ จะต้องท้าทายตัวเองเพิ่มขึ้นหน่อยแต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ
มันจะยากแหละมันจะยากแต่มันจะช่วยทำให้สมองไม่อยู่นิ่ง
ครับผม ครับผม
ครับ
น่าจะช่วยแก้ปัญหาพวก
เหมือนการเป็นการออกกำลังกายสมอง
คือมันคือเอ็กซ์ไซส์สมองอะเนาะ
ครับผม
ท่านประธานครับบินมารายการเราหลายครั้งความยากของทีมงานคือทำอย่างไรจะคิดโจทย์
นั่นน่ะสิ
ให้เหมาะสมกับความสามารถเขา
เออ ภาพที่แล้วยังติดตาอยู่เลยนะ
คือตอนนี้สิ่งที่จะท้าเขาคือเรื่องความเร็วครับ
ครับ
อ่า
ความเร็วที่จะให้มีเวลาน้อยลงในการจดจำและความท้าทายที่มากขึ้น
อืม
ครับ
อืม
เริ่มจากภารกิจแรกก่อนเลยบินอยู่นี้นะครับพี่ซุปยืนตรงนี้ ท่านผู้การครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นมา
อืม
ภาพสิ่งของเนี่ย จะมีทั้งหมด 10 ชิ้น
โอ้โห
จะขึ้นมาคู่กันนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
คู่กัน2ภาพคู่กัน2ภาพ
ค่ะ
ทั้งหมดมี30ชุดสิ่งที่บินจะต้องจดจำก็คือว่า ภาพวัตถุเนี่ยอะไรคู่กับอะไร
โอ้โห
เช่นบอลคู่กับไม้บรรทัดเนี่ยเขาต้องจำให้ได้ว่าอะไรคู่อะไรทั้งหมดจะมีโจทย์30ชุดพี่หอยครับ
คุณซุปฮะ
ครับ
คุณดู น้องมินเราหน่อยก่อนที่กำลังจะทำภารกิจคุณทำอะไรอยู่ฮะเมื่อกี้ที่คุณกำลังก้มหน้าแล้วก็มือนิ้วคุณทำอย่างนั้นผมขอถามบอกได้ไหม
ได้ครับได้ครับเป็นส่วนหนึ่งก็คือทำสมาธิแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือพยายามซ้อม warm ว่าถ้าเป็นประมาณนี้จะ คือเหมือน warm กล้ามเนื้อเป็นในตัว
อ๋อเหรอฮะ
ทำไมมันถึงใช้กล้ามเนื้อมือด้วยคะ
เออ
กล้ามเนื้อมือนี่คือช่วยในการแบบเหมือนประมาณว่าวาดในความคิดเราอะครับแต่ว่า
อ๋อ
ทีนี้คือต้องขึ้นอยู่กับโจทย์ด้วยครับคือหมายถึงว่าโจทย์หนึ่งอาจจะใช้เทคนิคแบบหนึ่งอีกโจทย์หนึ่งก็อีกเทคนิคแบบหนึ่งแล้วก็ไม่จำเป็นว่าผมใช้แบบนี้คือดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่าอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับโจทย์นี้
ครับ
กรรมการเข้าใจแล้วนะครับว่าผมหมายถึงอะไรนะครับ
ครับ
บินพร้อมนะครับ
ครับผมพร้อมครับ
ทีมงานครับ มาครับ ครบครับผมสารภาพเลยนะเดี๋ยวเราคุยกันเบาๆก่อน
อ่ะ
ให้เขาทำสมาธิผมสารภาพเลยนะพอขึ้นชุดที่2อ่ะ ผมถอดใจเลย
ตาลอยเลย
คือมัน
หาจุดเชื่อมโยงยากมาก
คุณแค่ อันที่สองใช่ไหมผมขึ้นอันที่สี่พอขึ้นอันที่ห้าผมลืมอันที่สี่สามสองหนึ่งเลย แล้วก็หายไปเลย
เดี๋ยวผมให้เขารวบรวมสมาธิก่อนนะครับเขาก็ต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาจดจำ บินพร้อมนะครับ
อ๋อครับ
ทีมงานครับ ขอนำสิ่งของวัตถุขึ้นมาครับ
โอ้ดูจากจำนวนของครู
ถ้าเป็นสมัยก่อนเราคงท้าว่าไอ้ของ60ชิ้นนี้มีอะไรบ้าง
จริง
แต่เนี่ยคือเขาท้าว่าอะไรคู่อะไร
แมทช์กับอะไร
อะไรคู่อะไรท่านผู้การครับเดี๋ยวทีละท่านเลยครับ ท่านเลือกของ1ชิ้นพอเลือกปุ๊บเนี่ยบินต้องตอบให้ได้ว่าแล้วของชิ้นนั้นคู่กับอะไร ครูเงาะก่อนครับ
น้องหมีค่ะ
ผมเดินวนได้
บินเลือกเดินวนได้เลยครับหมีคู่กับอะไรครับบิน
กล้องครับ
หมีคู่กับกล้องใช่ หรือไม่ทีมงานครับขอเฉลยครับ หมีคู่กับกล้องครับ พี่หอยครับ
ลูกขนไก่
ลูกแบดมินตันครับ
ดัมเบลครับ
ดัมเบลถูกต้องครับ ครูต่อครับเร่ง
อ่า
ให้เขาเหนื่อยครับเร่งให้เขาเหนื่อย
ต้นคริสต์มาสค่ะ
ต้นคริสต์มาสครับคู่กับอะไรครับ
ต้นคริส ไม้
ไม้เบสบอล ถูกต้องครับ
โอ้โห
พี่หมายครับ
ลูกหมู
หมูครับ
หมูออมสิน
กระปุกออมสินหมูใช่ครับ
หมูอันนี้ครับ อันนี้ฮะ
พัดลม
โอ้โห
ถูกต้องครับ
อ่า
ถูกครับ
เสือค่ะเสือ
เสือ
อันนี้
คู่กับลำโพงถูกต้องครับ
ใช่ แล้วขอไอ้ดินสอเนี่ยค่ะ
ดินสออันไหน
ดินสออยู่นี่ครับ
ดินสอกำกำนั่นนะคะ
ดินสอสีครับ
อ๋อดินสอสีนี่
ค่ะ
จาน
คู่กับจานสีแดงเหรอ
แดงครับจานแดง
ดินสอสีจานสีแดง
โอ้ย
เฮ้ย
ขออย่าง
ครับ
ส้มฮะ
ส้มคู่กับพี่หอย
โอ้โห
นึกแล้วเชียว นึกแล้วเชียวต้องมาทางนี้
โอ้โห
อันนั้นเค้กส้มอันนี้ผลส้ม
ผลส้มฮะ
อ๋อผลส้ม
ผลส้มพี่ถามไม่เคลียร์
ผลส้มฮะ โอ้ขอโทษนะผมนึกแล้วเชียว
ผลส้มคู่อะไรฮะ
คู่กับนี่ครับ โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยบิน เอาจริงๆคือบินจำได้หมดถูกไหม
ครับน่าจะ
วิธีจำคือบินจำยังไงฮะ
คือเอาภาพสองอันมาสร้างความสัมพันธ์กันแหละครับแต่ว่าเผอิญว่าแท่งมันมีเยอะมันก็จะแบบ มันก็จะยากนิดนึงครับ
คือเขาไม่ได้จำแบบผมอะผมจำว่าอันนี้คู่อันนี้อันนี้คู่นี้คือเขาจัดหมวดหมู่ในการจำเราเห็นชัดๆนะว่าภาพมันขึ้นเร็วมากแล้วเขาดูแบบปุ๊บบรรจุความจำแล้วได้เลยครับ
อ๋อ อ่า อื้อหือ
โอ้โหบิน มากี่ครั้งก็ สร้างความประหลาดใจตลอดเวลาครับเดี๋ยวเข้าสู่ภารกิจต่อไปเลยครับ
มันยากตรงที่จานก็ดันมีหลายสีโทรศัพท์ก็มีหลายแบบอีกพัดลมก็มีหลายแบบอีก
ท่านผู้การครับ
อืม
โจทย์ต่อไปเนี่ย
ครับ
ผมตั้งใจล้มเขาเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
จริงๆนี่คือทีมงานคุยกันแล้วว่าเราตั้งใจจะล้มเขาด้วยโจทย์นี้เลย
ว่ะ
ครับ
คือไม่ใช่ความยากแค่โจทย์นะ
อ่าฮะ
อ่า
แต่คนที่มาแข่งกับเขาด้วย รับรองว่า จบจากภารกิจนี้ครับ ไม่ใครก็ใครไม่มีที่ยืนในสังคม
คุณซบ
อ่าธรรมดาก็ไม่มีที่ยืนอยู่
คุณซบ
ครับพี่
แล้ว
เอางั้นเลยเหรอ
เราต้องการจะล้มเขาพี่
ได้
ถ้าเราล้มเขาได้
เออ
เราจะเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับผม
นะพี่นะ
แน่นอน
มาอุปกรณ์มาครับ
เดี๋ยวลองใช้วิธีเขา
เออหาความเชื่อมโยง
นะจำให้มันแบบ อุ้ยไอ อย่างนี้มันถนัดนะสิ
ท่านผู้การครับ ผมมีไพ่ ที่ทีมงานเลือกมาเนี่ยครับคือโพดำ
จ้า
นี่คือไพ่สำรับใหม่เลยนะครับ
ครับ
โพดำเนี่ยเรามีไพ่ทั้งหมดอยู่13ใบบินครับพี่ซุปขออธิบายตรงนั้นนะ เรามีไพ่ทั้งหมด13ใบครับ
อืม
ไล่จากเอท2 3 4 5 6 7 8ไปจนถึงคิง
ครับ
จากเอทถึงคิงเนี่ยมีไพ่ทั้งหมด13ใบ
ครับ
ครูช่วยกำหนดโจทย์ครับด้วยการ ทำให้ไพ่เนี่ยสลับกัน เรียงแบบมั่วๆเลยครับ
ได้ค่ะ
รบกวนครับครูอาจจะเป็นครั้งแรกที่เคยจับไพ่นะครับอาจจะไม่คุ้นนิดนึง
โอ๊ยโอ๊ยหลุดมือ
<laughs> ไม่เคย
นี่ นอกจากสอนคนอื่นเรียนการแสดงเธอเรียนกับตัวเองด้วยเหรอ
แหมไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ
เออเอา
จริงๆ <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วก็ล้างไพ่ด้วย
ได้เลยครับ
เฮ้ย
นี่
เหมือนไม่เคยอะเราอะ
ไม่เคยเห็นเขามาดู
เอาเหรอ
หนังโจซิงฉือ
ดูใน YouTube ดูใน YouTube
<laughs> อ่ะ ได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่า
นี่คือค่อนข้างจะคละกันแล้ว
ครับ
คละแล้วค่ะเคาะไหมคะเคาะไหม
ไม่ต้องเคาะไม่เคาะแหม
ตอนนี้เรา
ละเอียดจริงๆ
ต้องการไพ่แบบนี้อีก2ชุดครับ
ไม่ใช่ชุดเดียวเหรอฮะเนี่ย
ต้องการอีก2ชุดครับ
โอ้โห
ชุดหนึ่งจะเป็นชุดที่ใช้เฉลยอีก2ชุดจะเป็น ผู้ยิ่งใหญ่2คนแข่งกัน
อ๋อ
เด่นที่สุดในเรื่องความจำของประเทศไทย
โอ้โห
คนนึงน่ะคือบินนะ
บอกเลย
ค่ะ
อีกคนนึงเนี่ยเดี๋ยวเรารู้กัน
เฮ้ย
มันอาจจะเป็น ชุดความจำสุดท้ายของเขาแล้วหรือเปล่าคะ มันอาจจะคั้นสุดท้ายของเขามาแล้ว
ผ่านภารกิจนี้จะไม่มีใครจำเขาอีกเลย
ผมจำไม่ได้แต่ผมจำอะไรอีกไม่ได้แล้ว จำ
เห็นมาใช้ทั้งหมด
เราเป็นใครอะอะไรอย่างนี้เปล่า
โจทย์พร้อมนะครับ บินครับ เดี๋ยวบินจะต้องพบกับใครคนหนึ่ง ซึ่งเด่นมากเรื่องความจำพร้อมไหมครับพี่พูดชื่อแล้วอย่าผวาเซถลาหกล้มนะครับ เตรียมตัวพบกับสุดยอดนักจำแห่งรายการเราครับ พี่หอยครับเชิญครับ
เสียงกับหุ่น จินตนาการว่ามีเสียงกับหุ่นมาก
เราจะไม่ดูถูกบินเกินไปใช่ไหมคะ
บินครับพี่ซุปรบกวนฝั่งนี้ครับ
สบายฮะ
พี่หอยฝั่งนั้นเลยครับ
ฝั่งนี้นะฮะ
ไพ่กองทางขวาของบินครับถือไปได้เลยครับแต่อย่าเพิ่งดูนะครับพี่หอยคือกองทางซ้ายครับ
ครับ นี่นะฮะ
ใช่ครับอย่าเพิ่งดูนะครับ
หยิบได้ไหมฮะ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับแต่อย่าเพิ่งดูครับ กติกาคือ เมื่อพี่เห็นไพ่ ดูมือพี่หอยดูมือพี่หอยดูมือพี่หอยดูมือดูมือดูมือโอ้โหดูดูดูนี่นี่นี่คือเขาใช้วิธี
โอ้โห
ไม่ผมจับดูว่าผมชาหรือเปล่า
ไม่ใช่เทคนิค
ไม่ใช่เทคนิค
ผมจะเริ่มต้นตอนแรกก่อนว่าทั้งคู่ใช้เวลาจดจำการเรียงไพ่13ใบนี้ยาวนานแค่ไหน ทีมงานครับขอเวลาขึ้นครับ เริ่มต้นง่ายๆก่อน ถ้ามั่นใจว่าจำได้แล้วให้ชูมือทีมงานจะจดบันทึกไว้ว่าทั้งคู่ใช้เวลาจำแตกต่างกันอย่างไร
ครับ
แล้วหลังจากนั้นค่อยเข้าสู่ขั้นตอนการเรียงไพ่ พร้อมนะครับ เริ่มครับ บิน4วิครับ พี่หอยหยุดนะครับพี่หอย33วิครับ ทั้งคู่เรียงไพ่ครับ ให้เหมือนเดิม พี่หอยเสร็จแล้วนะครับ
มีเวลาให้ผมอีกสักชั่วโมงไหมฮะ
ไม่มีครับพี่
พร้อมฮะ
เวลาในการจำนะครับบินใช้เวลาประมาณ4วินาทีพี่หอยห่างไปวิเดียว
ครับ
พี่หอย33วิ ครับ
ครับกะจะใช้อย่างนั้นกลัวเวลาไม่พอ
พี่ 33 วิถือว่าเร็วมากนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่ภารกิจนะครับ
ครับ
เริ่มจากใบบนนะครับ พี่ซุปจะไม่เห็นไพ่ครูช่วยขานให้พี่ซุปหน่อยว่าไพ่พี่ซุปคืออะไรนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เริ่มจาก ใบแรกนะครับ ใบแรกครับ
9คุณหอย
ฮะ
9ค่ะ 9 โพธิ์ดำค่ะ
9 โพธิ์ดำ พี่หอยครับ
ครับ
คือเกมพี่จบแล้วแต่ไปต่อได้ครับ
ครับ
ใบที่2คือ
คิงค่ะคิง
แม้พลาดไปนิดเดียวเองแจ็ค
คิง พี่หอยพี่จบแล้วนะครับจริงๆแล้วแต่ลองไปต่อครับพี่
ครับ ไปต่อฮะชีวิตต้องไปต่อฮะ
ใบที่3ครับ2 โพธิ์ดำ
2 โพธิ์ดำค่ะ
คิงฮะ
คิงอะไรตรงนี้แล้ว
ผมมาทีหลังไงนิดเดียวเอง
ถูกครับบินไปต่อนะครับ
ครับ
แจ็คโพธิ์ดำ ถูกครับ พี่หอยครับ จะไม่เล่นแล้วก็ได้นะ ไปต่อนะครับ
ครับ
4โพธิ์ดำครับ
โอ้โห10ค่ะคุณหอย
เอางี้ไหมครูถ้าพี่หอยถูกใบเดียวถือว่าชนะ
โอเค
เฮ้ยจริงนะ
พี่ครับถ้าพี่ถูกใบเดียวพี่ชนะ
โอเค
พร้อมนะครับต่อไปครับ5โพธิ์ดำเฮ้ยพี่หอยชนะ พี่หอยชนะครับ
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ไม่ได้หรอครับ
คุณเอา33วินาทีเมื่อกี้ไปทำอะไรมาคะ
ครับผม
พี่ถูกใบหนึ่งละพี่ถูกใบหนึ่งนะ
ได้แล้ว เดี๋ยวจะมาใหม่
โอเคต่อนะครับ ปุ๊บ10โพธิ์ดำพี่หอยไม่ถูกนะครับ
ครับ
ต่อนะครับเอ็ดโพธิ์ดำพี่หอยถูก2ครับ
ครับผม
อ๋อ
มันยังมีส่วน
ต่อครับ3โพธิ์ดำพี่หอยถูกครับ
อ๋อ
ต่อครับ8โพธิ์ดำพี่หอยถูกครับ
โอ้โห
ต่อครับ6โพธิ์ดำพี่หอยเก่งมาก
อ๋อเขาเพิ่งมาได้ตอนนี้
ต่อครับ แม่โพธิ์ดำถูกครับ และสุดท้ายคือ7โพธิ์ดำโอ้โหพี่หอย
โอ้โห
ถูก7ใบครับส่วนบินครับ4วินาทีจำได้ถูกหมดครับ
อันนี้สี่อันนี้เท่าไหร่นะ
33พี่33ก็ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
เอ้ยโอเคนะ
ขอบคุณพี่หอยมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ท่านผู้การครับอันนี้แค่โจทย์อุ่นเครื่อง
ฮะ โอ้โหพเยอพยองมาก
พี่หอยครับอันนี้ยังไม่ใช่โจทย์จริง
จ๊ะ โอ้จริงครับป่ะ
โจทย์จริงเนี่ยคือไพ่เยอะกว่านี้
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ